พระสัตว์
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา อัดคลิปในเรื่อง Dipper Sheet
เป็นวิมาน เมืองของฟักทอง
การวาดรูปที่ฉันชอบหรือเปล่าจำไม่ได้แต่ว่าเกี่ยวกับการวาดรูป
อยู่ตรงไหนครับ
ผมก็จะ
ทองนี้
วาดรูปนะครับ
ไม่รู้เลยครับ
โดยใช้กระดาษ
อันนี้เขาน่าจะอยู่นั่นละมั้งอยู่ที่สวรรค์นั่นแหละ
อันนี้เลย เดี๋ยวเราตัดกันไป
มีภูเขาทองอยู่ด้วย
ตอนที่วาดได้โครงขาแล้วนะครับ
อันนี้ตอบถึงเรื่องสวรรค์ชั้นอะไรไปอยู่
ซึ่งชื่อตัวก็จะชื่อว่า
ในสวรรค์
Upgrade Astro Titan
น่าจะ ตอนที่อะไรตอนที่
Cameraman นะครับ
เป็นมนุษย์เนี่ยน่าจะไปตั้ง
จะตัดไปเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ก็เลยได้ไปเกิดเป็น ไข่บนสวรรค์ นะ7 อย่าง
ว่าได้โครงแล้วครับ
มีแก้วลาย เพชรสามเม็ด แก้วมุกดาแก้วมณีทับทิม
นี่ครับ
มาได้
เดี๋ยวเราไปวาดต่อกันเลย เรามาดูกันต่อ
วิมานเมือง
ก็ผมวาดได้ประมาณนี้แล้วนะครับ
วิมาน
มีใจกลางมีแขนแอสโตเรียบร้อย ก็คือแขนแอสโตเนี่ย
ที่มาตกสารีบุตรก็ คน
จะบอกว่าไททันคาเมล่าในเรื่องของคุณดาฟักบูมเนี่ย
ก็ ชอบ
เป็นไททันที่พิกลพิการที่สุดในซีรีส์แล้วล่ะครับ
ตัวแรก เอาเงินแก้อา
มีหลายแขนมาก แขนแรกแขนเลื่อย แขนที่สองแขน toxic
แสดง
แขนที่สามแขนที่ผมชอบก็คือแขนแอสโต
นี่ ได้เห็นพระ
ไปโดมาจาก
สารีบุตร
แอสโตทอยเล็ต
เหงื่อชุ่มเลยเหงื่อเต็มตัวเลย เกิดความรู้สึกโอ้โหท่านมาเหนื่อยเหลือเกินร้อนเหลือเกิน
เดี๋ยวไปกันต่อเลย
ความคิดของเขาเอง แล้วก็ สารีบุตรมีเหงื่อไหลตัว
มา ต่อไป
จึงเดินไปหาประการใกล้ๆสวนมะม่วงนั้น
เราจะเริ่มวาดหัวกัน ผมตกแต่งรอยตรงนี้แล้วนะครับ
ในภูมิประเทศที่ร้อนด้วยแสงแดด
ตรงแขนแอสโตแล้วก็ เขาเปิดเลเซอร์แล้วส่วนตรงคอดูดีๆนะครับ
ระอุด้วยทรายร้อน มีกายพยำแดด
ตรงคอมันจะมีเหล็ก เพราะว่าเขาเป็น
พยำ แดดไป
ไททันที่ถูกสร้างขึ้นไม่ใช่มนุษย์นะครับ
ฤดูร้อน เมื่อทราบพระท่านอยู่มาก
เขาเป็นไททันนะครับ
จึงเข้าไปหา
ไม่ใช่มนุษย์นะครับ
แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า
ไปกันต่อเล
ท่านเจ้าข้าฤดูร้อนนี้ไรท่านจึงมีวนะอย่างนี้เพราะบุญอะไร
ย ตอนนี้วาดหัวเสร็จแล้วครับแล้วก็เริ่มวาดปืนแล้วด้วยครับ
นี้จึงได้แก่ท่าน อนึ่งโภคะทุกอย่างที่น่ารักจึงเกิดแก่ท่าน
หั วกล้องก็จะแบบ
เทพบุตรผู้มีอานุภาพมากก็จะมาโปรด
เอาเป็นว่า เดี๋ยวชี้เลยดีกว่าครับ
ท่าน ท่านเกิดจากรู้ว่าท่านได้ทำบุญอะไรไว้
ก็คือแบบนี้นะครับ
เพราะบุญอะไรท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้
หัวกล้องก็จะแบบว่า
ในวันนั้นท่านพระสารีบุตร
มีเลนส์กันแสงอยู่นะครับ
ได้ภานุถูกพระมหาโมคคัลลานะได้กล่าวตามแล้วดีใจ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับกันแสงจากทีวี
จึงแจ้งผลกรรมตามที่ท่านถาม
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปืน มีหัวตรงนี้
เมื่อพระอาทิตย์กำลัง
แล้วก็ตรงคอเหมือนเดิมครับ
ในฤดูแล้ง
เดี๋ยวเราจะไปวาดปืนทั้งสองข้างกันนะครับโอ้เกือบลืม
ในฤดูท้ายฤดูร้อนทำเห็นพระ
มันมี
ผู้อื่น
ปีกด้วยครับปีก
กำลังรดน้ำ
เห็นไหมครับ ปีก
ม่วงอยู่
ผมเพิ่มปีกมาแล้วด้วยครับ
ในขณะนั้น
เพราะว่าไททันคาเมล่าบินได้ครับ
ต้นว่าพระสารีบุตร
อีกอย่างปืนอันเนี้ยมันไม่ได้มาพร้อมอะไรนะครับ
เหนื่อย เหนื่อยกายแต่ไม่เหนื่อยใจ
มันมาพร้อมกับปีกนี่แหละครับ
ใจจะตามไป
ปีกพาปืนบินมาครับ
เมื่อเดินไปทางสวนมะม่วงนั้น
EP ที่เท่าไหร่ของคุณปุ้มก็ไม่รู้ครับ
เจ้าก็มารดน้ำต้นมะม่วง
ปีกพา
ให้ท่าน
นี้บินมาด้วย ปีกพาปืนบินมาด้วย
จึงได้กล่าวว่า ขอโอกาสเถิดเจ้าข้า
บินมาพร้อมกันมาส่ง
ขอให้ท่านส่งน้ำ
ซึ่ง
ซึ่งจะนำความสุขมาให้
ตอนนี้ก็
ท่านพระสารีบุตรวาง
ไททันคัมบาร่าเป็นไททัน
จีวรไว้
ที่พิกลพิการที่สุดเพราะอะไร
เหนือผ้า
เพราะว่าขาก็ขาดไง
นั่งที่ร่ม ต้นไม้เพื่ออนุเคราะห์แก่ข้าพเจ้านั้น
ใช่ ขาก็ขาด
ข้าพเจ้ามีใจเลื่อมใส
เป็นไททันที่พิกลพิการที่สุดเลย
เอาน้ำใส มาให้ท่าน
ที่สุดในซีรีส์เลย
ซึ่งมีจีวรผืนเดียวนั่งที่ร่ม
ซึ่ง
นั่งที่ร่มเงา
ผมก็
ต้นไม้ น้ำ
น่า
มะม่วง
ใกล้เสร็จแล้วล่ะครับ
อร่อย
ตอนเนี้ย
สมณะ
ไททันคัมบาร่าร่างแอสโตใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับ
ฝ่าย